สวัสดีครับอ่าวันนี้อยู่กับนิวคลองเจ็ดนะครับ วันนี้ผมกำลังขณะนี้ผมกำลังอัดคลิปวิดีโอลง YouTube ใน Channel นะฮะ ก็วันนี้มีแต่พระ อ่าหายากทั้งนั้นเลยนะครับ อันเนี้ยอันเนี้ย องค์หนึ่ง อันเนี้ยวอจุดวอจุดเนี่ย แล้วก็สายฝน แล้วก็ขี่คอเนี่ยผมอัดคลิปเสร็จแล้ว ผมอัดคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวผม จะทยอยลงเป็น อี พี อี พี ไปจะได้ไม่งงนะฮะ ส่วนวันนี้เป็นนั่นเป็นองค์สุดท้ายนะฮะที่ผมจะอัดวันนี้ อันนี้คือที่สุดของรุ่นสองไข่ปลาใหญ่นะครับ หลวงปู่ทวด บล็อกไม้มะลายครับบล็อกไม้มะลายคือหลวงปู่ทวดเนี่ย คำว่าวัดช้างให้มันจะเป็นเขาจะเป็นไม้มะลาย ส่วนพิมพ์อื่นเนี่ยเห็นไหมจะเป็นไม้ม้วน อ่าคือ ตอนนั้นน่ะที่ทำบล็อกนี้มาบล็อกนี้หายากมากนะครับช่างแกะผิดครับแกะไม้มะลายผิดนะฮะแกะเป็นสระไอไม้มะลายเนี่ยแกะผิด แกะจริงๆมันต้องเป็นไม้ม้วนแต่เขาแกะเป็นไม้มะลายแต่ปั๊มออกมาแล้วเข้าพิธีปลุกเสกแล้วนะครับก็ มีน้อยครับมีน้อยบางคนว่าสร้างหลักร้อยบางคนว่าแค่พันองค์นะครับแต่ว่ามีน้อยจริงๆครับปีหนึ่งจะเจอสักองค์ฮะ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเจอเจอเจอได้บ่อยนะฮะอย่างนี้พวกบล็อกสายฝนเจอได้บ่อยนะอันนี้หายากมากหายากมากจริง สวยๆดำๆใครมีขายผมได้นะครับผมซื้อเกือบแสนนะครับถ้าสวยจริงๆก็ซื้อหลักแสนนะครับ นี่นะฮะ เออนี่โฟกัสเว้ย เห็นไหมฮะเนี่ยไม้มะลายฮะสระไอไม้มะลายก็วิธีดูว่าอย่างที่เคยบอกไปครับ คือดูธรรมชาติความเก่า เส้นเสี้ยนร่องรอยการปั๊มนะฮะไข่ปงไข่ปลา ดูให้มันลึกคมไม่ตื้นเบอร์นะครับ เนี่ยฮะเห็นหน้าหลวงปู่ทวดไหมครับ พระพิมพ์เนี้ยนะเมตตาอืมไม่โฟกัสอีกแล้วเว้ย เนี่ยเม็ดตาจะเป็นเม็ดเป็นแท่งนะครับเห็นไหมมันจะมีเส้นเสี้ยนอยู่ตามรอบๆลงมาจากไข่ปลานะครับหูต้องกลมเป็นโดนัทนะครับอันนี้สำคัญนะครับหูสำคัญที่สุดนะครับ หูต้องกลมเป็นโดนัทนะครับกินเว้าเข้าไปแล้วก็รอยเจาะนะฮะ รอยเจาะต้อง รอยเจาะต้อง นี่นะฮะไม่ตื้นเบอร์นะครับมีร่องรอยของการเจาะหูเหรียญนะฮะส่วนข้างหลังก็ดูเป็นธรรมชาติตามธรรมชาติไปดูความคมชัด ดูให้มันถูกพิมพ์ครับ ดูหน้าตาอาจารย์ทิมนะฮะ เนี่ยคือพระถ้าผ่านการพระผ่านการใช้มาที่เก็บรักษาไม่ดีอะ เห็นไหมครับ โซนผิววันนะผิวอะจะเป็นเหมือนกันหมดครับเพราะสร้างพระสร้างปีเดียวกันแต่ขึ้นอยู่ว่าการเก็บรักษาแต่โซนผิวมันจะเป็นอย่างนี้หมด โซนผิวจะเป็นอย่างนี้หมด สีผิวสีเนื้อผิวพระจะเป็นอย่างนี้หมดนะฮะก็ให้ดูความ ความเก่าความคมชัดเอาไว้นะครับ ดูให้ดูไว้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเสี้ยนร่องรอยพิมพ์ตำนงตำหนิอะไรตรงไหนนะฮะเดี๋ยวผมจะลงเอาไว้ใน เพจนิวคลองเจ็ดรับเช่าพระให้ราคาดีนะครับแล้วก็ลงไว้ในเว็บไซต์นะครับ ส่วนที่อยากให้อัดวิดีโอให้ท่านดูนะครับก็คือ เนี่ยฮะ ให้ดูหูเหรียญให้มีรอยให้เจาะคมๆไม่ตื้นเบอร์หูเว้ากินเข้าไป ถ้าดูจากข้างหน้าหูจะกลมเป็นโดนัทเลยนะครับ เนี่ยทำคือธรรมชาติพระแท้มันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ อ่าตัวตัดเราก็ไม่ต้องคุยกันแล้วปกติผมไม่ค่อยได้บอกตัวตัดอยู่แล้ว อยากให้ดูหน้าหลังให้มันแท้ให้ได้ฮะ เนี่ยพระตาเปล่าก็เห็นนะครับว่าเสี้ยนคมชัดนะฮะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเสี้ยนคมชัด มีเสี้ยน ไข่ปลาก็บางอันก็จะล้ม บางอันก็จะเป็นเม็ด เนี่ยเป็นธรรมชาติพระครับ ธรรมชาติพระปั๊ม ก็ยังไงฝากติดตามเพจของผมด้วยนะครับ ผมผมน่าจะทยอยลงเป็นทีละวันทีละวันอ่ะวันละ อี พี วันละ อี พี อ่ะ ลงไว้ใน YouTube อ่าแต่ว่าวิดีโอนี้คงไม่ได้ลงใน Facebook นะฮะ เพราะว่า มันอุปกรณ์มันไม่พร้อมนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ แต่ว่าเทคนิคที่ผมใช้ดูเนี่ยผมบอกไปหมดแล้วนะครับ ทั้งหมดเลยคุณสามารถแยกแยะได้ แต่ถ้าอันไหนที่มันแยกแยะไม่ได้จริงๆ ก็อย่าไปเสี่ยงซื้อนะครับ ส่งมาถามผมก่อนได้ ผมตีราคาให้ได้ อ่าคุณคุณเปิดราคาผมมาก่อนได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็คุณก็ไปต่อราคากับคนที่คุณซื้อได้เลยนะครับ ผมยินดีหมดนะครับ ผมอยากได้พระนะครับยังไงก็ส่งมานะครับ ส่งมาที่ผมนะครับ นิวคองเจ็ดนะครับ Line at new แปดแปดแปด นะครับ หรือจะเป็นทาง Facebook นิวคองเจ็ดรับเช่าพระให้ราคาดีนะครับ ก็ขอบพระคุณมากครับ จบไปแล้วนะฮะ